สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Miracle of Awakening ปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ ในโลกที่เร่งรีบและเต็มไปด้วยเสียงรบกวนจากทุกทิศทาง ผู้คนมากมายต้องเผชิญกับความกดดันและความสับสน ซึ่งทำให้การค้นหาความสงบภายในเป็นสิ่งที่ยาก รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งขาดหายไป แม้ว่าคุณจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย แต่นั่นก็ไม่ได้เป็นการเติมเต็มจิตวิญญาณภายในที่แท้จริง บางครั้งอาจเหมือนว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ ไม่มีใครเข้าใจคุณอย่างแท้จริง และคุณต้องการเชื่อมต่อกับอะไรบางอย่างที่ยากที่จะอธิบาย ไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อกับตัวเราเอง แต่เป็นการเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่อยู่รอบๆตัวเรา นั่นคือ จักรวาลและปัญญาญาณที่รอคอยการค้นพบ การเข้าถึงปัญญาญาณและการเชื่อมต่อกับจักรวาล ไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิหรือการตั้งใจฟังเสียงภายในเท่านั้น แต่เป็นการเริ่มต้นการเดินทางสู่ความรู้ภายในที่แท้จริง การเปิดใจและยอมรับความไม่แน่นอน การมองเห็นความงามในธรรมชาติรอบตัว การตั้งคำถามเพื่อค้นพบตัวตน และการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางจากความกังวลในชีวิต ล้วนเป็นวิธีที่นำไปสู่การค้นพบปัญญาในตัวเรา ในเนื้อหานี้จะพูดถึงวิธีการที่จะช่วยในการค้นพบปัญญาญาณ ทั้งการฝึกสติ สมาธิ การเห็นตัวตนที่แท้จริงของตนเอง และการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ซึ่งไม่เพียงช่วยให้เราได้รู้จักกับตัวตน และค้นพบความหมายในชีวิต แต่ยังช่วยให้เรารู้สึกถึงการเชื่อมโยงกับจักรวาล และสัมผัสถึงพลังงานที่เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ทุกท่านสามารถนำวิธีการเหล่านี้ไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เพื่อเติมเต็มความสงบสุข และสร้างความสุขที่ยั่งยืนจากภายใน ปัญญาญาณหมายถึง ความรู้เหนือจากการเรียนรู้จากตำรา เป็นความเข้าใจอันลึกซึ้งที่เกิดขึ้นจากการตระหนักรู้ภายใน และการรับรู้เชิงจิตวิญญาณ ซึ่งไม่ได้มาจากการคิดหรือการวิเคราะห์เท่านั้น แต่เป็นสัญชาตญาณที่มีความสมดุลระหว่างจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณ ปัญญาญาณช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆอย่างเข้าใจในระดับที่ลึกซึ้ง ทำให้เราสามารถค้นพบความหมายและคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต และเชื่อมโยงกับจักรวาลได้อย่างแท้จริง การค้นพบปัญญาในตนเอง เริ่มต้นด้วยการหันมาสำรวจตัวเอง เข้าใจความต้องการ ความรู้สึก และความปรารถนาที่แท้จริง การทำสมาธิเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการเชื่อมต่อกับตัวเอง เพราะช่วยให้จิตใจสงบ และเปิดรับความรู้สึกจากภายใน เมื่อเราปล่อยวางความคาดหวังและความกังวลจากภายนอก เราสามารถเปิดใจรับฟังเสียงภายใน ที่เป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกขึ้น การเชื่อมต่อกับจักรวาลในโลกแห่งจิตวิญญาณ หมายถึง การเปิดใจรับความรู้สึกที่ว่าตัวเราไม่ได้เป็นแค่สิ่งมีชีวิตเดียวในโลก แต่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลที่กว้างใหญ่ การเชื่อมต่อกับจักรวาลนี้ มักมาพร้อมกับการตระหนักรู้ว่า เรามีพลังและปัญญาที่กว้างขวางอยู่รอบๆตัวเรา การตระหนักถึงการเชื่อมต่อนี้ ช่วยให้เรารู้สึกถึงความสมดุลและสันติสุขจากภายใน เราอาจรู้สึกถึงความรักและการสนับสนุนจากจักรวาล เมื่อเรามีจิตใจที่เปิดรับการเปลี่ยนแปลง และมีความเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเอง เราจะสามารถพบกับสัญญาณและแนวทางที่จะนำพาเราไปสู่การพัฒนาทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง ปัญญาญาณเป็นเสมือนความรู้ที่ไม่ใช่ความรู้ทั่วไปจากการศึกษาในห้องเรียน หรือจากการอ่านหนังสือ หากเป็นความรู้ที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ และจิตวิญญาณของเราเอง มันเป็นการรับรู้ในระดับลึกที่ผูกพันกับสัญชาตญาณ และการเปิดรับประสบการณ์จากชีวิตของเรา เป็นความเข้าใจอย่างไม่รู้จบ ที่เกิดจากการมองเข้าไปในใจของตัวเอง และการรู้จักปล่อยวางจากสิ่งที่ยึดติดจากโลกภายนอก การค้นพบปัญญาในตัวเอง เกี่ยวข้องกับการสำรวจตัวตนอย่างละเอียดและลึกซึ้ง เป็นการมองหาความจริงแท้ที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของเรา กระบวนการนี้อาจเริ่มต้นจากการตั้งคำถามสั้นๆ เช่น อะไรคือความหมายที่แท้จริงของชีวิต ฉันมีเป้าหมายในชีวิตอย่างไร และสิ่งใดที่ฉันต้องการค้นพบภายในตัวเอง เมื่อเราเริ่มตั้งคำถามเหล่านี้ เราจะค่อยๆเข้าใจถึงความต้องการที่แท้จริง ความเชื่อมั่น และอุดมการณ์ที่ลึกซึ้งในตัวเรา การตั้งคำถามเป็นการกระตุ้นให้เราหันกลับมาทบทวนความรู้สึก และความคิดที่เราอาจมองข้ามไป การตั้งคำถามกับตัวเองนี้อาจพาเราไปสู่การค้นพบความรู้และปัญญาภายใน การฝึกสติและการทำสมาธิ เป็นเครื่องมือสำคัญในการค้นพบปัญญาในตัวเอง การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและห่างไกลจากความคิดที่กังวล และความฟุ้งซ่าน เมื่อเราฝึกสมาธิเป็นประจำ เราจะสามารถฟังเสียงที่อยู่ภายในของเราเองได้อย่างชัดเจน และสามารถเข้าถึงระดับลึกของการตระหนักรู้ ปัญญานี้จะค่อยๆชัดเจนขึ้น เมื่อเรามีการฝึกปฏิบัติที่มั่นคงและอดทน เมื่อเรามีการค้นพบปัญญาภายในตัวเอง การเชื่อมต่อกับจักรวาลก็เริ่มมีความชัดเจนยิ่งขึ้น การเชื่อมต่อกับจักรวาลนี้หมายถึง การเปิดใจรับพลังงานที่มีอยู่รอบๆตัวเรา และรับรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ในระดับลึกของจิตวิญญาณนั้น การเชื่อมต่อกับจักรวาลหมายถึง การยอมรับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมีความสัมพันธ์กัน พลังของจักรวาลนี้จะช่วยนำทางเราไปสู่การตัดสินใจที่ถูกต้อง และการค้นพบความหมายของการมีชีวิต การเปิดใจและไว้วางใจในจักรวาล หมายถึง การยอมรับในความไม่แน่นอน และการปล่อยวางการควบคุมบางสิ่งที่อยู่เหนือความสามารถของเรา โดยเราสามารถพัฒนาทัศนคติแบบนี้ได้ ผ่านการฝึกสมาธิ และการตั้งใจฟังเสียงภายในของเรา การเชื่อมั่นว่า จักรวาลมีกระบวนการในการนำพาชีวิตให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั้น ทำให้เรามีความสงบสุขภายในมากขึ้น เราอาจพบกับสัญญาณจากจักรวาลในรูปแบบของการประจวบเหมาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญที่นำพาเราไปสู่ความเข้าใจใหม่ๆ หรือสัญญาณที่ทำให้เราตระหนักถึงสิ่งสำคัญที่ควรให้ความสนใจ การค้นพบปัญญาในตนเองและการเชื่อมต่อกับจักรวาลนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงภายในที่สำคัญ เราจะสามารถมองเห็นปัญญาหรือความท้าทายต่างๆในชีวิต ในมุมมองที่กว้างขึ้น และเห็นโอกาสในการเรียนรู้จากมัน เราเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเอง และเห็นความสำคัญของทุกๆประสบการณ์ในชีวิต แม้กระทั่งความยากลำบากและความล้มเหลว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต นอกจากนี้ การเชื่อมต่อกับจักรวาลยังช่วยให้เราสัมผัสถึงความรัก และการสนับสนุนจากพลังงานที่อยู่รอบตัวเรา รู้สึกถึงการเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งแวดล้อมและผู้คนรอบข้าง การเชื่อมต่อนี้ช่วยให้เรารู้สึกถึงความสุข สันติ และความพึงพอใจในชีวิตอย่างยั่งยืน การค้นพบปัญญาญาณเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและการฝึกฝน เพื่อเข้าถึงความรู้สึกและความเข้าใจที่อยู่ภายในตัวเองอย่างลึกซึ้ง ต่อไปนี้เป็นวิธีการที่สามารถช่วยให้เราเข้าถึงและค้นพบปัญญาญาณของตัวเราเองได้ วิธีที่ 1 การฝึกสติและสมาธิ การทำสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ และเป็นเครื่องมือที่ดีในการตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกที่อยู่ลึกภายในจิตใจ การทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอ ช่วยให้เราสามารถรับรู้ถึงเสียงภายใน ที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญญาภายในของเรา ลองเริ่มต้นด้วยการทำสมาธิแบบเรียบง่าย เช่น การนั่งเงียบๆ และตั้งใจฟังเสียงลมหายใจ การหายใจเข้าออกอย่างลึกๆ จะช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย และพร้อมที่จะรับความรู้ที่มาจากจิตวิญญาณ 2. การจดบันทึก การจดบันทึกช่วยให้เรามองเห็นความคิดและอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ และเป็นช่องทางให้เราได้สื่อสารกับตัวเองอย่างจริงจัง ลองจดบันทึกเกี่ยวกับความคิด หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้ในแต่ละวัน รวมถึงคำถามสำคัญในชีวิตที่อยากค้นหาคำตอบ การเขียนบันทึกสามารถช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของการเปลี่ยนแปลง และความก้าวหน้าในการค้นหาปัญญาญาณของเรา 3. การฝึกตั้งคำถามและทบทวนชีวิต การตั้งคำถามกับตัวเอง เป็นการเปิดทางให้เราได้สำรวจความเชื่อ และความคิดที่ยึดถือมานาน ลองตั้งคำถามที่ลึกซึ้ง เช่น เป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตของเราคืออะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม หรือเรารู้สึกเชื่อมต่อกับจักรวาลอย่างไร การถามคำถามเหล่านี้จะช่วยให้เราเข้าใจถึงความต้องการอย่างลึกซึ้งในจิตใจ และสามารถรับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเราเอง 4. การเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถเติมพลังให้กับจิตใจ และช่วยให้เรารู้สึกเชื่อมต่อกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า การเดินเล่นในธรรมชาติและสังเกตสิ่งรอบตัว เช่น เสียงลม เสียงนก หรือแม้แต่การสัมผัสน้ำและดิน ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสงบจิตใจ เมื่อเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เราจะรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล และสามารถเปิดรับปัญญาญาณได้ง่ายขึ้น 5. การใช้พลังของการหายใจ การหายใจเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเชื่อมต่อกับปัญญาญาณ วิธีนี้ใช้การหายใจแบบลึกและตั้งใจ ซึ่งช่วยให้เราลดความฟุ้งซ่านในจิตใจ และเพิ่มสมาธิ การหายใจอย่างสม่ำเสมอและควบคุมได้ สามารถช่วยให้จิตใจเข้าสู่สภาวะสงบลึก และช่วยให้เราฟังเสียงภายในของตัวเอง 6. การฟังสัญชาตญาณ สัญชาตญาณเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาญาณที่บ่งบอกถึงการรับรู้ที่ไม่ต้องอาศัยเหตุผล ให้ฝึกการฟังสัญชาตญาณของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการรับรู้สัญญาณจากความรู้สึกทางกาย หรือความรู้สึกบางอย่างที่นำพาให้เราเลือกทางใดทางหนึ่ง โดยไม่ต้องมีเหตุผลชัดเจน ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเหมือนแนวทางจากปัญญาญาณที่จะช่วยให้เราตัดสินใจได้ถูกต้อง และสามารถก้าวไปในทิศทางที่เหมาะสม 7. การฝึกปล่อยวางและยอมรับในสิ่งที่ไม่แน่นอน บางครั้งเรามักยึดติดกับสิ่งต่างๆในชีวิต เพราะกลัวความเปลี่ยนแปลง แต่การปล่อยวางและการยอมรับในสิ่งที่ไม่แน่นอน เป็นการเปิดทางให้จักรวาลได้ทำงานในวิถีของมัน การปล่อยวางช่วยให้เราปลดปล่อยภาระทางจิตใจ และรู้สึกถึงความสงบสุขจากภายใน การยอมรับในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ จะช่วยให้เราเปิดใจรับปัญญาญาณและประสบการณ์ใหม่ๆ 8. การฝึกขอบคุณและสร้างจิตใจที่เป็นบวก การขอบคุณเป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกับจักรวาลได้อย่างมหัศจรรย์ การขอบคุณทุกสิ่งที่มีในชีวิต ช่วยให้เราอยู่ในสภาวะที่เปิดรับพลังงานบวกและพลังงานที่ดี การฝึกขอบคุณยังช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามี และเกิดความรู้สึกพอใจในชีวิต นอกจากนี้ การสร้างทัศนคติที่เป็นบวก ช่วยให้จิตใจของเราเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และช่วยเพิ่มโอกาสในการเชื่อมต่อกับปัญญาญาณของเราเอง การค้นพบปัญญาญาณไม่ใช่เป้าหมายที่จะไปให้ถึงภายในวันเดียว แต่เป็นกระบวนการที่ค่อยๆเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อเรามีการฝึกฝนและตั้งใจที่จะเปิดรับประสบการณ์จากชีวิตของเราเอง การค้นพบปัญญาญาณของตัวเอง อาจดูเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและซับซ้อน หลายคนอาจรู้สึกว่าเป็นเส้นทางที่ยาวนาน และยากที่จะเข้าถึงได้ แต่โปรดจำไว้ว่า ทุกการก้าวเดินของคุณล้วนมีความหมาย แม้กระทั่งการตั้งคำถาม หรือความพยายามเล็กๆในแต่ละวัน ก็เป็นการก้าวไปข้างหน้าแล้ว ขอเพียงอย่าละทิ้งความตั้งใจ และอย่าหยุดความพยายาม ท้ายที่สุด ปัญญาญาณจะเผยตัวออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสม เส้นทางของการค้นพบตัวเองไม่ใช่การวิ่งแข่งกับใคร แต่เป็นการเดินทางที่เป็นของคุณเพียงคนเดียว การใช้เวลาเพื่อรู้จักตัวเอง และเรียนรู้ที่จะยอมรับในความไม่แน่นอนนั้น ก็เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต แม้ในวันที่คุณรู้สึกท้อแท้หรือสับสน จงเชื่อว่าประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาล้วนมีเหตุผล และช่วยสอนให้คุณได้เรียนรู้และแข็งแกร่งขึ้น ขอบคุณที่คุณไม่ยอมแพ้ และยังคงก้าวเดินในเส้นทางนี้ ขอให้คุณมีความอดทนกับตัวเอง และเชื่อมั่นว่าการค้นพบปัญญาญาณของคุณจะเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสม พร้อมกับความสงบสุขและความสุขที่แท้จริงจากภายใน